สวัสดีครับกลับมากับผมพีโอเอ็นนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมของไมค์เฮียติดโอเคเราอยู่ในเกมจีบสาวแนว อะไรไม่รู้ผมไม่ผมเล่นไปแล้วก็เฮ้ย เกมเฮีย เราเล่นเนี่ยผมไม่เคยเล่นเล่นไปครั้งก็เฮ้ย จะจะอัดแล้วแต่ที่อัดกูมันเป็นอย่างเงี้ย กระตุกครับได้แหละโอเคเราไปเริ่มเกมใหม่นะผมเล่นเกมนะสวัสดีค่ะเธอกันก่อนสักครู่ หลังจากนี้ วี เอ็น เริ่มแรกตลอดกระเป๋าลงไปเป็นที่เรียบร้อย กลับผมกลับมาใหม่ครั้งในเกมแนวจีบสาวและ comedy ระหว่างจะถูกใจหลายๆคนนะครับ ฉากจบ บี ห้า แบบนะครับ ขอบคุณที่กดเข้ามาเล่นนะครับผม กดเข้าเลยครับพี่ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยนะ สัปดาห์แรกผ่านไปหลังเลือกชั้นขึ้นไปมัธยมปลายสองปี เรายังคงใช้ชีวิตประ วันประจำวันเหมือนเดิม เช่นเคย กระทั่งวันหนึ่ง ที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ไงป้อนเริ่มวันใหม่แล้วทำตัวให้สดใสหน่อยสิ โทชิโอโฮริยะเพื่อน ชั้นมัธยมของผมนะฮะไอ้หานี่ <laughs> โอเคเราเริ่มเรื่องไปสักครู่แล้วนะครับมาชิโยยะโอโตฮะโทชิโตะ ทาชิชิทาเคชิโทชิโตะ เพื่อนเราชั้นมัธยมปลายต้น ที่ชอบผู้หญิงแก่ๆผู้ชายกล้ามใหญ่ เข้าใจเลยวะ โอเคไปเลย รู้ไหมรู้ยังวันพรุ่งนี้มีอาจารย์จะให้จบสารการเปลี่ยนที่นั่งตำแหน่งประจำห้องกันแล้วนะ ถ้าโชคดีนะอาจจะ ได้สาวๆมานั่งข้างๆบ้างก็ได้ สาวๆหรอไม่มีทางหรอกโอ้โหเหมือนไอคนนี้นะครับไอคนที่ผมเป็นอยู่นะ น่าจะเป็นคนที่เอ่อแบบ ซื่อๆใสๆครับนิ่งๆนิ่งๆแบบนิ่งๆเลย โอเคนิ่งๆนิ่งมาก กรี บิทาจิบานะ โอ้โห แนวงี้เหรอ ก็ดูสดใสนะครับโอเคไปเล่นกันต่อ ทาจิบานะโคนิโค ดาไอดอลของโรงเรียนที่อยู่ห้องเดียวกันกับเรา อยากรู้นะใครจะ กล้าปฏิเสธทาจิบัน สลาได้ทั้งคู่กับเธอ เออผมก็ว่างั้นแหละ <laughs> มันว่างั้นแหละไปไปกันเรา แต่ปกติเธอไม่ค่อยพูดหรือสุกสิกกับใครเท่าไหร่น่าสิ นั่งด้วยกันจะน่ารักรู้น่าจะรู้สึกอันอึดอัดมาก อึดอัดเหรอ สาว <laughs> สาวน่ารักขนาดนั้นนะอึดอัดบ้าไอ้สัตว์ นะครับไปไปต่อ คิดมากนะอ่ะของพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงกันได้อีกเออคนนี้อัธยาศัยดีไม่ใช่น้อยนะจ๊ะ โอเคครับเราจะจบสักสองสามบทไปก่อนนะครับอืม ผมไม่จำไม่อ่านนะเราจะเป็นบทย่อๆไม่มีทางหรอก ฮ่าฮ่าดูสักก่อน แค่แค่ พูดแค่นี้ก็หน้าแดงซะแล้วแดงอ่ะ ไม่นะ <laughs> ไม่ใช่ หนวกหูน่ะเข้าไปเลยได้แล้ว ครับ นี่พรนายคิดว่าพรุ่งนี้จะ ฉันจะได้นั่งคู่กับใครอ่ะ เพื่อนผู้หญิงกับเขาข้างเพื่อนผู้ชายกล้าของ <laughs> เดี๋ยวผมขอ save ไปก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวผมขอ save ไปก่อน โอเค เพื่อนผู้เพื่อนหญิงคู่กับของ ห้องของเราเพื่อนชายนักกล้ามของห้อง เอาไงดี เอาไงดี ผมอยากกวนตีนเอากวนตีนนะจริงๆกวนตีนเลย ได้ไหมไอ้เพื่อนเลวเลว ชิบหาย อะไรวะ อ้าวโหกลับบ้านเลยสัตว์ นี่มันอะไรครับ ว้าโอ้โหหน้ามึงเหี้ยมาก นี่นะฉากจบ What the freak What the freak ไม่อยากจะเชื่อเลยมีจดหมายลากอยู่ใต้ใส่รองเท้าของฉัน หืม ความฝันของฉันกำลังจะเป็นจริงแล้ว รุ่นน้องเหรอรุ่นพี่เหรอหรือเพื่อนร่วมชั้น ไอ้เหี้ย โอเคกูเกลียดเสียงนี้เสียงปกติดีกว่า อืม ปอนนายคิดว่าใครส่งมาล่ะบอกฉันทีผมว่าเป็นนักกล้ามนะ <laughs> นักกล้ามไปก็อะไรหลายๆอย่าง นี่ตู้ใส่รองเท้าของฉัน อืม เฮ้ย หน้ามึงเหี้ยชิบหายเลยอะไรวะ นี่ตู้ใส่รองเท้าของนั้นมีปัญหาอะไรบ้าง โอเคโอเคโอเค